วันนี้ผมมาช่วยหาเสียงมาหลายที่นะครับ เมื่อเช้าไปที่ ประชานิเวศสามที่นนทบุรีครับ คนละมุมเมืองเราเลยนะ ไปที่ประชานิเวศไปเดินตลาดฮะประชานิเวศสามเจอพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง แกมีความทุกข์มาก แกก็เดินมาจับมือผมเลยฮะ แกบอกว่าถ้าเป็นรัฐบาล ขอให้ดูสี่เรื่องนี้ สี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชน เดือดร้อน พี่เขาพูดที่ ประชานิเวศสามที่นนทบุรีนะฮะเมื่อเช้าเจ็ดโมงเช้า ผมนั่งรถข้ามเมือง มาที่บางบอนกรุงเทพ เดี๋ยวดูครับว่าสี่ข้อนี้ มันตรงกันไหม ถ้ามันตรงโห่ดังๆ จะได้รู้ว่าความเดือดร้อนมันมันเหมือนกันทุกหย่อมหญ้า ประชานิเวศนนทบุรีกับบางบอนมันก็มีทุกข์เหมือนกัน ข้อแรก เขาบอกเศรษฐกิจไม่ดีเลย พี่น้องไม่มีจะกินกันแล้ว คนมาจ่ายตลาดไม่มีเงินแล้ว จริงไหมครับ โห่ดังครับ เรื่องที่สอง เขาบอกว่า ทุจริตคอร์รัปชัน มันลงไปทุกหย่อมหญ้า ตัวเล็กตัวน้อยคนจนเนี่ยโดนรีดไถ พี่น้องรู้สึกเหมือนกันไหมครับ เรื่องที่สามเขาบอก รัฐบาลไม่ได้สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมเลย ไอ้ฝุ่นพิษ สองจุดห้า นี่มันเต็มไปหมด ลูกเด็กเล็กแดง สูดควันเข้าไป เมื่อกี้ผมไปเดินตรงบางบอนห้าเนี่ย เจอเป็นเภสัชกรในร้านขายยาหนุ่มๆเลยเนี่ย บอกว่าเป็นมะเร็ง ที่ตรงเนี้ยตรงโพรงจมูกต่อเข้าไปเนี่ย เขาบอกว่าเป็นภูมิแพ้ ส่วนหนึ่งก็มาอาจจะมาจากมลพิษเนี่ย เห็นด้วยไหมครับว่าไม่มีใครดูแลเรื่องมลพิษให้เราเลย สามเรื่องนะครับ นนทบุรีบางบอน เห็นตรงกัน เรื่องที่สี่เป็นเรื่องสำคัญนะ เขาบอกปัจจุบันนี้เนี่ย ไม่มีคนมาดูแลคนตัวเล็กตัวน้อยเลย มีแต่คนดูแลคนตัวใหญ่ข้างบนบริษัทใหญ่ๆ แต่ไอ้คนกลางคนเล็กคนน้อยที่หาเช้ากินค่ำเนี่ย ไม่มีใครมาดูแลเลยจริงไหมครับพี่น้อง ผมว่านี้แหละครับ คือความสำคัญของระบบประชาธิปไตย ใครเลือกมา รับใช้คนนั้น ใครเลือกมารับใช้คนนั้น ถูกไหมครับนั้นดูตอนนี้ เราไม่ได้เลือกเขาไป เขาไม่ได้มารับใช้เรา ผมมาบางบอนเนี่ยผมมาจากนนทบุรีเมื่อเช้านะมาถึงบางบอนตอนเที่ยง คุณวานเนี่ยคุยกับผมมาตลอด เดือนที่ผ่านมา เขาบอกปัญหาของพี่น้องบางบอนเนี่ย ไม่ใช่มีแค่เรื่องปากท้อง บางบอนมีปัญหาเรื่องคมนาคม ผมก็เชื่อว่าจริงครับเพราะบางบอนปัจจุบันมีหมู่บ้านเต็มไปหมดเลย พอเมื่อเช้ามาถึงนี่เที่ยงวันนะครับ ไม่ได้อยู่นั่ง กินน้ำอยู่ในห้องแอร์รอเวลาปราศรัยนะครับ คุณวันจับผมขึ้นรถ ไปไหนไปสถานีรถไฟรางโพก่อน ลองขึ้นรถไฟจากรางโพเนี่ย เข้าไปสถานีบ้านพลู รถไฟเป็นเป็นส่วนสำคัญนะครับ จากวงเวียนใหญ่ ไปถึงสมุทรสาครมีทางรถไฟอยู่เรามีเด็กนักเรียนใช้เยอะแยะเลยแต่สภาพมันใช้ไม่ได้ตั้งไปเนี่ยรถไฟโครงอนาคต ตามนโยบายไทยเชื่อมไทย ถ้าเราทำรถไฟสายนี้ให้ดี จะเป็นทางเลือกให้พี่น้อง เดินทางโดยรถไฟราคาถูกเมื่อกี้เรานั่งกันห้าบาทเราไปยี่สิบคนห้าบาท ไปถึงตลาดพลูเลยต่อไปไปถึงวงเวียนใหญ่ ขึ้น บี ที เอส เข้าในกรุงเทพได้เลยแล้วคุณวันพาผมไปดูปัญหาตรงนี้ พอนั่งรถไฟไปไปที่ ตลาดพลูเสร็จนั่งรถต่อมาถนนบางบอนเอกชัย รถติดตลอดครับติดสุดๆคุณคุณวันบอกว่าให้ไปดูบางบอนสามใช่ไหมต่อเพชรเกษมหกสิบเก้า มีไอ้สะพานที่เป็นคอคอดน่ะ จากสองเลนเหลือหนึ่งเลน รถติดสาหัสเหมือนกัน เช้าเช้าพี่น้องจะเข้ากรุงเทพไม่มีทางเลือกครับจะไปพระรามสองไปบางบอนเลี้ยวเข้ามาไปเพชรเกษมติดสาหัสไปหมด จากนั้นคุณวันก็พาผมไป เพชรเกษมแปดสิบเอ็ดต่อบางบอนห้าสี่แยกบางบอนห้าก็ติดสาหัสเหมือนกันทุกเช้า มาส่งผมลงที่นี่ ผมไปยืนดูหน้าถนนบางบอนเนี่ยไปยืนรอรถเมล์ ผมยืนอยู่ครึ่งชั่วโมงไม่มีรถเมล์มาสักคันเลย เพราะผมว่าอนาคตเนี่ยครับนอกจากเรื่องปากท้องแล้วเนี่ย การที่เรามีผู้แทนที่เข้าใจประชาชนเนี่ย เข้าปัญหามาให้เราเห็น ผมว่าอนาคตเรื่องการเดินทาง ถ้าเราไม่ปรับปรุง คนบางบอนอยู่ยากนะ ผมว่าเราจะเสียเวลาการเดินทางมหาศาลเลย อนาคตเราต้องมีถนนที่เป็นเส้นเลือดฝอยเชื่อมพระรามสองเชื่อมบางบอนเชื่อมเพชรเกษม อาจจะมีตัดถนนสายใหม่สายใหม่ขนานกับบางบอนเข้ามา มีทำรถไฟให้ดีขึ้นเป็นทางเลือกปรับปรุงรถเมล์ ให้สะดวกขึ้น ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยครับคือความสำคัญของประชาธิปไตย ถ้าเราไม่มีตัวแทนเราอยู่ในสภาไม่มีคนที่เป็นของเราอยู่ในรัฐบาล ถามว่าจะมีใครมาดูแลไหมห้าปี มีใครมาดูแลแล้วไหมครับ ผมถึงบอกว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันกินได้ ประชาธิปไตยมันให้ปากท้องเราดีขึ้นได้ เพราะประชาธิปไตยเขาเข้าใจจิตใจคนที่เลือกเขาไป เขาต้องทำผลงานเพื่อให้พวกเราเห็น เพื่อให้อีกสี่ปี เราเลือกเขากลับเข้ามา ความสำคัญอยู่ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่มีนาสำคัญนะครับเพราะอะไรเพราะว่า เราไม่ได้แข่งกันแค่ห้าร้อยคนนะเรามีสสห้าร้อยคน ถามว่าเพื่อไทยได้สองร้อยห้าสิบเสียง เราตั้งรัฐบาลได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรเพราะมีสวแต่งตั้ง อีกสองร้อยห้าสิบคนครับ ฝ่ายประชาธิปไตยต้องมีสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับ ถึงจะมี ตั้งรัฐบาลได้ถึงจะกลับมาดูแลเศรษฐกิจให้พวกเราได้ เพราะฉะนั้นหนนี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับผมเจอพี่น้องหลายคนบอกโอ้ชนะแน่ไม่ต้องห่วงชนะแน่อย่าประมาทนะครับ เผด็จการเขามีการเรียนรู้ที่เร็วนะฮะ เราต้องรวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียวบอกพี่บอกน้องบอกญาติ ร่วมใจกันยี่สิบสี่ต้องไปให้ถล่มทลาย เลือกเพื่อไทยให้ถล่มทลายให้เรากลับมาเป็นรัฐบาลได้ และผมยืนยันครับ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มองเห็นอนาคต เราเข้าใจอนาคตเราเข้าใจประชาชน เราเข้าใจวิธีทำที่ผ่านมาเรามีโครงการสามสิบบาทกองทุนหมู่บ้านโอท็อป เราปรับปรุงทุกอย่างของการคนเห็นอนาคต นี่ครับลุงมาแล้วครับ จากฝนที่ไป อนาคตรุ้งมันจะมาเพื่อไทยจะกลับมาเพื่อเอาเศรษฐกิจของเราให้ดีขึ้น ก็อย่าลืมครับคุณวันอยู่บำรุง วันอยู่บำรุง วันอยู่บำรุง เบอร์สิบสามนะครับขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
วันอยู่บำรุง วันอยู่บำรุง โอ้โหนัดยังกันนัดกันไว้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับตอนนี้สายฝนก็เริ่มจะหยุดไปนะคนเราเนี่ย มุมจะชนะเนี่ยมันดูออกง่ายๆเลยนะครับผมขับรถมาเนี่ยผมป้ายที่โดดเด่นเนี่ยผมไม่เห็นป้ายผู้สมัครคนไหน เห็นเบอร์เดียวครับโดดเด่นกว่าเพื่อนเบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ แล้วผมเรียนนะครับว่าคราวที่แล้วที่มีการเลือกตั้งเนี่ย คะแนนเบียดเบียดนะฮะ แต่เที่ยวนี้คะแนนเนี่ยไม่เบียดแน่นอนของเรานอกจากจะชนะแล้วต้องชนะห่างด้วย เพราะลำพังเฉพาะแฟนคลับและคนที่กดติดตามคนคอยดู Facebook Live ของวันอยู่บำรุงแต่ละครั้งมันถล่มทลาย วันนี้วันอยู่บำรุงไม่ใช่ไม่ใช่แค่ซุปเปอร์สตาร์ระดับ local ครับแต่ว่าดังไประดับประเทศ พี่น้องพร้อมหรือยังครับที่จะพบกับผู้สมัครของพี่น้องพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับขวัญใจของพี่น้องครับ วันอยู่บำรุงเบอร์สิบสามดังๆครับพี่น้องครับ ขอเสียงดังๆครับพี่น้องครับ ดังๆครับพี่น้องครับ วันอยู่บำรุง วันอยู่บำรุง วันอยู่บำรุง
ขอบคุณที่รักวันครับผม พี่น้องที่เคารพครับ ผมวันอยู่บำรุง เด็กบางบอนลูกหลานของคนฝั่งธนบุรี เห็นไหมล่ะคนที่อยากจะเป็นผู้แทนเนี่ย ต้องนำเรื่องปัญหาในพื้นที่ ไปบอกกับผู้บริหารวันนี้ผมพาพี่ชัชชาติ ไปดูพื้นที่บอกหลายๆเรื่องเห็นไหมฮะ ผู้แทนต้องทำหน้าที่อย่างนี้แล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับว่าที่นายกชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ ผมพาพี่เขาเดินวนรอบเนี่ยหลายชั่วโมงแผนผังพื้นที่ในพื้นที่ผมอยู่ในสมองพี่หมดละ สุดยอดปรบมือท่านนิตยับความจำสุดยอด พี่น้องครับผมจบการศึกษาป หนึ่ง ถึงปอนุบาลถึงป หก จากโรงเรียนอนุบาลวัดนางนองใกล้ๆวัดหนัง โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย จบปริญญาตรีนิติศาสตร์จากรามคำแหงปริญญาโทรัฐศาสตร์ จากรามคำแหง เคยรับราชการเป็นตำรวจ ครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผมนำข้อมูลข้อมูลหนึ่งเกี่ยวกับ เยอรมันอันตรายอุลิกวอฟกัง นักค้ายาเสพติดข้ามชาติ นักค้าผู้หญิงข้ามชาติค้ามนุษย์